ที่นี่ก็เอาบันไดปอลงกระเทิงแล้วนี่
นี่บ่มันเป็นตะพักมันบ่ อืม แล้วเฮาเฮาข้ามไปฟังพุ่นได้บ่ ได้บ่
บ่ได้ดอก
ไปฮอดแค่กลางกับกลับแม่นบ่คือไหน
โอ้ขี่ได้ขามบ่ได้
บ่บ่สมมุติสมมุติว่าเฮาไปหาบงหาปลาฟังพุ่นได้อยู่บ่
ได้อยู่ค่ะนี่ คนกลับบ้านละ
โอ้
เป็นหยัง คุยกับเพิ่นได้สบาย
เออ
กลับบ้าน
เอ้ยเอ้ยได้เอาดักตรงนี้
ว้าย พ่อใหญ่ได้บ่พ่อใหญ่ โอ้ยคือว่าซั่น
เดี๋ยวฝ่าเด้อเปลี่ยนกล่อง เอาภาพ
อืม
สองสาม ภาพหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม ตกตก เฮ้ยสวยสวยสวย เอาไหมเอาไหม ขึ้นที่ล่ะ จับดีๆได้เสีย
อืมฟังทางพุ่นเป็นฟังลาวเด้อน่ะ ปู ฟังลาวฟังลาว ฟังทางพุ่นเป็นเมืองหยังกับเมืองสองคอนแมันบ่
แม่ค่ะ
โอ้
ลองไปส่งก่อน
สองคอน
ถ่ายได้คิดแต่หลังดูนะหนาบ่ได้ ถ่ายวิดีโอกูนี่ล่ะ เอาจัก คลิปนี้เดี๋ยวไปแต่งเอา
เออนี่มันมีบันไดลงเนี่ยเห็นไหม
เออคนมันก็เก่งเว้ย
นี่ไง
โอ้
เนี่ยกลางเต็นท์นะพี่นะเห็นไหม
เออ
เนี่ยไง เนี่ยมองกลางเต็นท์
โอ้ยไม่ต้องกลางแล้วอย่างงี้นอน
ฮะนอนเลยเหรอ่ะนอนคืนเลยนะ
เออ เออ
เนี่ย
ปูดีๆเขาก็นอนตรงนี้เลยอ่ะ นู่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ที่นี่ก็เอาบันไดปอลงกระเทิงแล้วนี่
นี่บ่มันเป็นตะพักมันบ่ อืม แล้วเฮาเฮาข้ามไปฟังพุ่นได้บ่ ได้บ่
บ่ได้ดอก
ไปฮอดแค่กลางกับกลับแม่นบ่คือไหน
โอ้ขี่ได้ขามบ่ได้
บ่บ่สมมุติสมมุติว่าเฮาไปหาบงหาปลาฟังพุ่นได้อยู่บ่
ได้อยู่ค่ะนี่ คนกลับบ้านละ
โอ้
เป็นหยัง คุยกับเพิ่นได้สบาย
เออ
กลับบ้านเลย
ปิดอยู่หัวหน้าก็ได้ไปใส่
อ่านี่มาเบิ่งเด้อหมองเนี่ยผาชันผาชัน เนี่ยกางเต็นท์นอนได้สบายเลย
ควันออกขนาดเลยคุณนี่นั่น
โอ้ยผู้ใดเนาะปูสาดให้นัง
มาเที่ยวนะ เออแบบง่ายให้แบบง่าย
อืมนี่
โอ้ยแดด